Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลกคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านไปที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นการเดินทางไปชกของยอดนักชกชาวไทยจากลุ่มน้ำโขงนครพนมก้องนภาวีระศักดิ์เล็กมวยไทยยิมนะเป็นการชกในรายการครัสครั้งที่ ห้าสิบแปด ครับเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด หรือว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือว่า หก ปีที่แล้วนะครับที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนี่นะครับก้องนภานะครับ ในวัย ยี่สิบหก ปีพบกับคู่ชกคนนี้นะครับ ดีกรีเป็นแชมป์มวยคาราเต้ของญี่ปุ่นระดับประเทศเลยนะฮะอย่างคาซึกิอิชิดะ นี่นะครับไคโจตูนะครับวีรศักดิ์เล็กวงประเสริฐนะฮะที่นำพานะครับก้องนภาไปชกนะครับเป็นการชกในครั้งแรกๆเลยนะครับในรายการครัสถือว่าเป็นรายการลูกนะครับเป็นรายการในเครือของ เค วัน นะครับนี่นะครับในกติกามวย เค วัน นะครับพิกัด หกสิบสาม กิโลกรัม สาม ยกนะฮะก้องนภากางเกงสีฟ้านะครับในนวมสีแดงนะฮะ พบกับคู่ชกนะครับ เจ้าถิ่นดีกรีนะครับแชมป์คาราเต้อย่างคาซึกิอิชิดะนะครับใน กางเกงสีแดงนะครับ นี่นะครับสูงนะฮะ ก้องนภาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับส่วนคาซึกินะครับอายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะฮะก็อายุเท่ากันนะครับส่วนสูงสั้นกว่า สาม เซนนะฮะไม่เป็นไรนะครับสำหรับนักชกชาวไทย เนี่ยครับก้องนภาเดินเข้าหานะฮะในยกที่หนึ่งมีแข้งซ้าย ก็เป็นนักมวยนะครับถนัดซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายอย่างหนักนะครับนี่นะครับทักทายไปแล้วนะฮะสำหรับก้องนภาโอ้โหสายลำตัวนะครับของคาซึกิเมื่อสักครู่ ประมาทไม่ได้นะครับมวยคาราเต้นะฮะก็มีหลายสำนักทีเดียวนะครับสำหรับคาราเต้ที่ญี่ปุ่น ศิลปะการต่อสู้อีกแขนงหนึ่งนะครับ ของ โลกใบนี้นะครับก้องนภาเดินเข้าหามีแข้งซ้ายสาดไปดอกนี้ โตมาคืนนะครับสำหรับคาซึกิอิชิดะ เป็นนะครับรอบแรกๆนะครับในรายการครัส ซึ่งก้องนภานะฮะ ก็เป็นการชกครั้งแรกเหมือนกันนะครับในรายการครัส เมื่อ หก ปีที่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชกกัน สาม ยกเท่านั้นนะครับหมัดเท้าเข่า ได้นะครับยกเว้นศอกนะฮะ แต่เข่าก็ห้ามล็อกคอตีเข่านะครับ มาแล้วนะยกที่หนึ่งยังดูชั้นดูเชิงอยู่นะครับแต่ก็ รีรอไม่ได้นะครับมวยกติกา เค วัน หรือคิกบ็อกซิ่งเนี่ยนะฮะเป็น มวยนะครับที่เน้นการเตะนะครับการต่อยนะครับเป้าที่ลำตัวก็ได้คะแนนไปนะครับโอ้ยเนี่ยนะฮะ กระโจนใส่เลยนะครับสำหรับคาซึกิอิชิดะ ก้องนภาเดินเข้าโอ้ยแข้งซ้ายดอกนี้ไปที่ แขนต้นแขนแล้วนะฮะแขนขวาของคาซึกิ มาแล้วครับเดินนะครับบนเลยนะครับ คาสกินี่ก็ ไม่ธรรมดานะฮะ หมายมั่นปั้นมือในรายการนี้เหมือนกันนะครับ โอ้โหแลกหมัดกันนะครับโดนเหมือนกันนะครับก้องนภา เนี่ยนะครับเขี่ยล่างไปมีหมัดซ้ายโอ้โหสายลำตัวแล้วก็สายใบหน้าเลยนะครับได้แล้วก็ถอยร่นมาก้องนภาต้องเดินตามหาอีกครั้งหนึ่งมีแข้งซ้ายไป เนี่ยนะครับสายบู๊อีกคนหนึ่งนะครับ The Hard Man สำหรับก้องนภานะฮะ อายุ ยี่สิบหก ปีเท่ากันครับคู่นี้ การแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับมีผ้าประเจียดเป็นสัญลักษณ์นะครับถือว่าไม่ผิดกติกานะฮะ นี่นะครับเดินเข้าหาเลยนะครับ แข้งซ้ายนะครับหมัดอุ้ยหมัดขวานะ ของก้องนภามีให้เห็นโอ้ย นะครับซ้ายแลกกับขวาไปดอกนี้ นะครับ มีโต้คืนมาเหมือนกันนะสำหรับคาซึกิอิชิดะแต่ก้องนภานะครับยกที่หนึ่งอุ้ยแข้งซ้ายแล้วก็หมดยกที่หนึ่ง นี่นะครับถือว่าทำได้ดีนะครับ ออกอาวุธมารัวๆเลยนะสำหรับคู่นี้ทั้งก้องนภาแล้วก็คาซึกิอิชิดะ นะครับยี่สิบหกปีเท่ากันนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะฮะญี่ปุ่นสูงกว่าสามเซนไม่เป็นปัญหาฮะยกที่สองขึ้นมา นี่นะครับมีแข้งแรกแข้ง แข้งไปแข้งมานี่นะครับท้าทายกันแล้วนะครับหมัดไป แข้งตามนะครับโอ้ยเจอสวนมาคืนแล้วก็ซ้ายลำตัวนะครับโดนเหมือนกันครับก้องนภาแล้วก็ต้องสวนด้วย แข้งขวาไปเจอแข้งมาคืนครับโอ้โหเนี่ยนะฮะ แข้งไปแข้งมามีแข้งไปอีกดอกหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นนักมวยที่ออกอาวุธได้ดีทีเดียวนะครับ สำหรับก้องนภา
ちょっとだからミドルの受け方がいちラウンドよりは
นักชกนะฮะ มาแล้วนะครับยกที่สอง รีรอไม่ได้นะครับกติกามวย เค วัน นะครับ ตอนนี้นะครับ แข้งซ้ายเริ่มทำงานแล้วนะครับหมัดก็เหมือนกันครับสำหรับก้องนภา คาซึกินะครับ มีร่องรอยนะครับที่แขนต้นแขนหูยเพราะว่ารับแข้งของก้องนภาไปหลายดอกทีเดียวนะฮะนี่นะครับบนสลับกับล่างนะครับ แข้งสลับกับหมัดเหมือนกันนะครับเจอสวนมาคืนนี่ดักได้นะสำหรับก้องนภา มีแข้งไปอีกทีหนึ่ง ถือเป็นนักมวยที่ออกอาวุธในทรงเชิงของคิกบ็อกซิ่งได้ดีอีกคนหนึ่งนะครับ สำหรับก้องนภา นี่นะฮะ ดูทรงมวยนะครับชัดเจนแข็งแกร่งนะฮะ คู่ชกนะครับ แชมป์มวยคาราเต้นะฮะเจออาวุธหนักๆของมวยไทยไปนะฮะนี่นะครับพยายามฟ้องกรรมการนะฮะเป็นการจับขาว่าห้ามจับขานะ มาแล้วนะครับ ยกที่สอง นี่นะฮะเกือบหลุดไปนะครับต้องป้องกันไว้ก่อน มีเข่าลอยดอกนี้ไปที่ยอดอกโอ้โหแล้วก็สวนมาคืนนะครับ หมัดมีเสียงเฮเหมือนกันนะครับสำหรับคาซึกิอิชิดะ ก้องนภาก็โดนเหมือนกันนะครับแลกกันดอกนี้ นี่นะครับจังหวะ นิ่งแล้วนะ
あれはボディ
ดูนะครับว่าจะมีอาวุธอะไรฮะสำหรับคาซึกิอิชิดะมวยคาราเต้
あそうですね。いちラウンドは受けても返せてたんですけど、返せなくなってきましたからね。
มีหมัดของโอ้ยเนี่ยนะครับหมัดขวาซ้ายแล้วก็ตามด้วยแข้งพับนอกนะครับมองหากำมองหาพี่เลี้ยงเลยนะครับสำหรับคาซึกิอิชิดะโอ้โหลุกช้าเลยนะครับ กรรมการต้องนับแปดนะฮะ ไหวนะครับมองหาพี่เลี้ยงแล้วนะครับเมื่อสักครู่แล้วโอ้ยเข่าลอยดอกนี้ไปที่ยอดอกนอนหงายเลยนะฮะ จังหวะนี้ไม่น่าจะลุกแล้วนะครับกรรมการยุติการชกโอ้โหเนี่ยนะฮะเป็นครั้งแรกเลยนะครับในรายการคลาสที่ ก้องนภาไปชกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะ เป็นการเข้าไปสู่ในรอบลึกนะครับของก้องนภาวีระศักดิ์เล็ก มวยไทยยิมนะครับเป็น ในปี สองพันสิบแปด หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นนักมวยคนแรกนะครับที่ได้เข้าไปสู่รอบชิงนะฮะ ในรายการคลัสนะครับถือว่าเป็นรายการใหญ่อีกรายการหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นรายการในเครือของ เค วัน นะครับนี่นะครับก็ขอโทษขอโพยกันนะครับ เนี่ยนะเป็นการชก ที่ถือว่า สมศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็ บริสุทธิ์นะฮะเป็นการชกตามกฎกติกาของเวทีมวยนั้นๆเลยทีเดียวนะฮะ ก้องนภานะครับมาชมภาพช้ากันนะครับจังหวะที่มีหมัดซ้ายขวาแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายพับนอกไป แล้วก็ตามด้วยเข่าลอยดอกนี้นะครับไปที่ยอดอกก็ไม่เหลือแล้วนะฮะจังหวะนี้ ล้มทั้งยืนเลยนะครับนี่นะครับเข่าลอยไปที่ยอดอกนะครับล้มทั้งยืนนะฮะ ไม่นอนธรรมดานะครับนอนอาล่าเลยนะครับ เป็นนักมวยที่ ไปชกแล้วนะครับได้ฉายาว่าไดมาจินนะฮะ มวยไทยไดมาจินก็เป็นยักษ์นักรบนะฮะของญี่ปุ่นที่เขาตั้งให้นะครับหลังจากที่ คนนี้นะครับ ที่จะมาชกต่อนะฮะเป็นเจ้าของแชมป์อยู่นะครับก็ มาพบกันนะครับใน การที่ ก้องนภานะครับชนะไปแล้วก็เนี่ยนะครับเป็นคู่ต่อไปแน่นอนนะครับเป็นการชกชิงแชมป์เลยนะครับ ของรายการ เค วัน Class นะฮะสำหรับมิตรตุงนังต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะครับสวัสดีครับ